พี่อยากจะใส่ไข่ใช่ไหม
ใส่ไข่ไหม
ก็เป็น 100 160กับ
ให้ของแม่โจ๊กปลาดิ มีใช่ปะ หรือข้าวต้ม
ข้าวต้มปลา
160กับอีก 60
เออข้าวต้มปลาให้แกก็ได้เออโอเค
อืม
100 106 220จ้า ไข่กระทะมาเพิ่มสามนะพี่ขวัญได้ยินแล้วใช่ปะ อะไรบ้างจ๊ะ
ข้าวต้มปลาหนึ่งโจ๊กเจ็ด
ใส่ถุงนะ
ข้าวต้มปลาหนึ่งโจ๊กเจ็ด
จ้ะใส่ไข่หมดเลยเนาะ
บ่ายแล้วสอง
วันนี้ไม่ได้มานั่งเลย เรามีแปดคนนะ
ไม่รู้ <laughs> จำ เจ็ดหรือแปด
แปด
แปดนะชัวร์นะ
อุ้ยเก้า
ใครด้วย
แม่อีกคนหนึ่ง
แม่
ใช่ปะ
ไม่ใช่
แม่
แม่ขอแบงค์500
แปดดิสี่กับสี่แปดถูกแล้วเขาสี่เราสี่ไง
ใช่แปด โจ๊กเจ็ดคือต้มหนึ่ง
ก็คุณสองผมสองเขาสี่ไงบ้านโน้นอ่ะ